สวัสดีเพื่อนๆฟุตบอลไทยทุกๆท่าน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง เอ เอฟ ดี Channel เรามาพบกันเป็นประจำ สรุปผลฟุตบอลทั่วไทย รวมถึงสรุปตารางคะแนน ทั้งไทยลีกหนึ่ง ไทยลีกสอง และไทยลีกสาม ประจำค่ำคืนวันอาทิตย์ที่ สิบเอ็ด กุมภาพันธ์ ว่าแต่ละทีมที่ลงเล่นมีผลงานเป็นอย่างไรกันบ้าง ก่อนที่จะไปรับชมเรื่องราวในคลิป ฝากกดไลค์ ฝากกดติดตาม เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับผม มากันที่ผลฟุตบอลลีกสูงสุดอย่างไทยลีกหนึ่งกันก่อน เกมนัดที่ สิบหก ของฤดูกาล นัดแรกของเลกที่สอง เกมคู่แรกของค่ำคืนวันอาทิตย์ คิกออฟ เวลา สิบเจ็ดนาฬิกาสามสิบนาที เป็นศึกกรุงเทพดาร์บี้แมตช์ระหว่างโปลิศเทโร เอฟ ซี ทีมอันดับที่ สิบ ของตาราง เปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของการท่าเรือ เอฟ ซี ทีมอันดับที่ สี่ ของตาราง ไฮไลท์ในเกมนี้อยู่ที่โค้ชอ้น รังสรรค์วิวัฒน์ชัยโชค กลับมาเยือนถิ่นเก่าเป็นครั้งแรก หลังจากอำลาทีมมังกรโล่เงินไป ในช่วงท้ายเลกแรกเกมนี้มีประตูเกิดขึ้นรวดเร็วตั้งแต่ช่วงต้นเกม บดินทร์ผาลา ลากเลื้อยเข้าไปในกรอบเขตโทษก่อนที่จะโดนไอแซคฮันนี่พรวดเข้ามาเสียบใส่โคนเต็มๆ ผู้ตัดสินชี้ให้เป็นจุดโทษกับทางฝั่งของสิงห์เจ้าท่าทันที ก่อนที่จะเป็นบารอสทาเดลี่สังหารไม่พลาด ส่งทีมเยือนขึ้นนำตั้งแต่ สิบสี่ นาทีแรก จากนั้นในนาทีที่ สามสิบสอง วรชิตกนิษฐ์ศรีบำเพ็ญเปิดเตะมุมให้กับฟราบูโตสโหม่งไปชนคานก่อนที่จะเป็นชาลีครับซ้ำเข้าไปไม่เหลือสิงห์เจ้าท่านำห่างเป็น สองศูนย์ จากนั้นในช่วงต้นครึ่งหลัง นาทีที่ ห้าสิบสี่ รัชตะหมอรักษา ดาวรุ่งที่เดบิวต์ให้กับโปลิศเทโรเป็นเกมแรก เสียบแบบเปิดปุ่มใส่ฟาบูโตส ผู้ตัดสินเดินมาแจกใบแดงให้กับรัชตะหมอรักษาทันทีเจ้าบ้านเทโรเหลือผู้เล่น สิบ คน จากนั้นสิงห์เจ้าท่าที่ตัวผู้เล่นมากกว่า มาบวกเพิ่มได้อีก สอง ประตู จากตัวสำรองซูเปอร์ซับอย่างธีรศักดิ์เผยพิมาย ในนาทีที่ เจ็ดสิบห้า และ แปดสิบห้า ส่งการท่าเรือ เอฟ ซี บุกมาถล่มโปลิศเทโร เอฟ ซี ไปแบบขาดลอย ด้วยสกอร์ ศูนย์ ประตูต่อสี่ เก็บ สาม คะแนนสำคัญไปได้สำเร็จแบบสวยหรู เรามาดูสเตตในเกมคู่นี้กัน เปอร์เซ็นต์การครองบอลเป็นทีมเยือนการท่าเรือที่ทำได้ดีกว่าที่ ห้าสิบสามต่อ สี่สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ โอกาสยิงก็เป็นการท่าเรือที่ทำได้ดีกว่า สาม เท่าตัวที่ ยี่สิบแปด ครั้ง ยิงตัวกรอบ สิบสาม ครั้ง ส่วนเจ้าบ้านนั้นยิงไปทั้งหมด แปด ครั้ง ยิงตัวกรอบ สอง ครั้ง ส่วนเตะมุมในเกมนี้ท่าเรือมีโอกาสเตะมุมมากกว่าที่ หกต่อ ห้า ครั้ง การฟาวล์เป็นการท่าเรือที่ฟาวล์มากกว่าที่ สิบสามต่อ หก ครั้ง ใบเหลืองก็ยังเป็นการท่าเรือที่โดนมากกว่าที่ สี่ต่อ สอง ใบ ส่วนการผ่านบอลเป็นการท่าเรือที่ทำได้เหนือกว่าที่ สี่ร้อยหกต่อ สามร้อยหกสิบห้า ครั้ง เรียกได้ว่าการท่าเรือทำได้มากกว่าทุกอย่างเลยสำหรับในเกมคู่นี้ มากันที่คู่ที่สองของวัน คิกออฟ เวลา สิบแปด นาฬิกา ลำพูนวอริเออร์ ทีมอันดับที่ เจ็ด ของตาราง เปิดบ้านพบกับบุรีรัมย์ยูไนเต็ด ทีมรองจ่าฝูง เกมนี้ครึ่งเวลาแรกทำอะไรกันไม่ได้ เสมอกันไปที่ ศูนย์ ประตูต่อศูนย์ แต่พอเริ่มครึ่งหลังมาไม่ได้ไม่นาน ในนาทีที่ ห้าสิบเอ็ด ลำพูนได้ลูกเตะมุม มูฮัมเหม็ดออสมัน เปิดเตะมุมให้กับสรวุฒิอินแป้น โขกเปลี่ยนทางเข้าประตูไป ราชันโคขาวขึ้นนำหนึ่งประตูต่อศูนย์ทำให้ทีมเยือนอย่างบุรีรัมย์อยู่เฉยไม่ได้ทำการแก้เกมโดยการส่งธนกฤษโชติเมืองปลัก ดาวรุ่งพุ่งแรงลงสนามมา และหมากนี้เองทำให้ทีมปราสาทสายฟ้ากลับมาได้ในนาทีที่ หกสิบสี่ ธนกฤษโชติเมืองปัก พักบอลทางฝั่งซ้ายก่อนจะกึ่งยิงกึ่งเปิด ไปให้กับสุภชัยใจเด็ด ยิงโล่งๆก่อนจะโดนทางด้านของอาลีซิโซโก้สกัดจากเส้น มาเข้าทางเจ้าอาร์มอีกครั้งหนึ่ง ตามซ้ำเข้าไปแบบไม่เหลือ ส่งให้ทีมปราสาทสายฟ้าตามตีเสมอได้สำเร็จ ก่อนที่จะเป็นธนกิจคนเดิม เปิดบอลให้กับกิเยเม่บิสโคลีโขกชนคานแล้วเด้งเข้าประตูไปผู้ตัดสินเช็ค วี อาร์ และยืนยันว่าลูกนี้บอลเข้าไปแบบเต็มใบไปที่เรียบร้อย ส่งทีมปราสาทสายฟ้าพลิกขึ้นนำและกลายเป็นประตูชัยในเกมนี้ จบเกมลำพูนวอริเออร์แพ้คาบ้านให้กับบุรีรัมย์ยูไนเต็ดไปด้วยสกอร์ หนึ่งประตูต่อสอง เรามาดูสถิติในเกมคู่นี้กัน เป็นเกมที่ทีมเยือนบุรีรัมย์ยูไนเต็ดเหนือกว่าแทบทุกด้าน ถ้าเปอร์เซ็นต์การครองบอลที่ทีมเยือนทำได้ดีกว่าที่ ห้าสิบเก้าต่อสี่สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ โอกาสยิงก็ยังเป็นบุรีรัมย์ที่ทำได้ดีกว่าที่ สิบห้า ครั้ง ยิงตรงกรอบ ห้า ครั้ง ส่วนเจ้าบ้านนั้นยิงไป สิบเอ็ด ครั้ง ยิงตรงกรอบ สี่ ครั้ง ส่วนเตะมุมในเกมนี้ค่อนข้างน้อย โดยเตะมุมไปทีมละหนึ่งครั้งเท่ากัน การฟาวล์เป็นลำพูนที่ฟาวล์มากกว่าที่ สิบแปดต่อสิบเอ็ด ครั้ง และลำพูนโดนใบเหลืองข้างเดียวเลยที่ สี่ ใบ ส่วนการผ่านบอลเป็นบุรีรัมย์ที่ทำได้เหนือกว่าที่ สี่ร้อยเจ็ดสิบเอ็ด ต่อ สามร้อยยี่สิบเอ็ด ครั้ง มากันที่คู่ที่ สาม ของวัน คิกออฟ เวลา สิบแปดนาฬิกาสามสิบนาที ตราด เอฟ ซี ทีมอันดับที่ สิบสี่ ของตาราง เปิดบ้านพบกับสุโขทัย เอฟ ซี ทีมอันดับที่ เก้า ของตาราง เกมนี้มีประตูเกิดขึ้นค่อนข้างเร็ว เพียงแค่ แปด นาทีเท่านั้น และซิโอโซดากองหลังของสุโขทัย เอฟ ซี ทำพลาด โดนลีดอร์โคเฮน ฉกบอลเข้าไปยิงแบบไม่เหลือ ส่งตราด เอฟ ซี ขึ้นนำไปก่อน หลังจากนั้นเพียงแค่ ห้า นาที ในนาทีที่ สิบสาม จากกิจเวชพิรมยิงไปติดเซฟของวรวุฒิสุคุณา ก่อนที่เนลสันโบนิยาจะตามซ้ำเข้าไป ส่งทีมเยือนสุโขทัยตามตีเสมอ จากนั้นในนาทีที่ ยี่สิบ ไดโซโฮริโกชิ หลุดเดี่ยวเข้าไปยิงบอลซุกก้นตาข่าย แต่ผู้ตัดสินเช็ค วี อาร์ ยืนยันว่าลูกนี้เป็นลูกล้ำหน้า เจ้าบ้านช่วยได้ประตูขึ้นนำ ต่อมาในช่วงท้ายเกมในนาทีที่ เจ็ดสิบแปด เป็นทีมเยือนสุโขทัยส่งบอลเข้าประตูบ้าง จากลูกหลุดเดี่ยวของอนุชิตเงินบุคคล แต่ผู้ตัดสินเช็ค วี อาร์ และยืนยันว่าลูกนี้เป็นลูกล้ำหน้า ต่อมาในนาทีที่ แปดสิบเก้า จากกฤษเวชพิลมไปย่ำใส่สันติภาพราชนิยม ผู้ตัดสินไปดูจอ วี อาร์ ข้างสนาม พร้อมกับแจกใบแดงให้กับจากกิจไป ทีมเยือนค้างคาวไฟเหลือตัวผู้เล่น สิบ คน จบเกมตราด เอฟ ซี เสมอกับสุโขทัย เอฟ ซี ไปด้วยสกอร์ หนึ่งประตูหนึ่ง แบ่งไปทีมละ หนึ่ง คะแนนในเกมนี้ เรามาดูสแตทในเกมคู่นี้กัน เปอร์เซ็นต์การครองบอลเป็นตราดเจ้าบ้านที่ทำได้ดีกว่าที่ ห้าสิบห้าต่อ สี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ โอกาสยิงกลายเป็นสุโขทัย เอฟ ซี ที่สร้างโอกาสยิงได้เยอะกว่าที่ สิบห้า ครั้งยิงตัวกรอบ ห้า ครั้ง ส่วนตราดสร้างโอกาสได้ เก้า ครั้งยิงตัวกรอบ สอง ครั้ง ลูกเตะมุมสุโขทัยทำได้มากกว่าที่ หกต่อ ห้า ครั้ง การฟาวล์ในเกมนี้ค่อนข้างเยอะ โดยทีมเยือนสุโขทัยฟาวล์ไปถึง ยี่สิบเจ็ด ครั้ง ส่วนตราด เอฟ ซี ฟาวล์ไป สิบสี่ ครั้ง ใบเหลืองสุโขทัยโดนเยอะกว่าที่ สี่ต่อ สอง ใบ และสุโขทัยมีโดนใบแดงไปหนึ่งใบด้วย ในส่วนของการผ่านบอลนั้นเป็นตราดเจ้าบ้านที่ผ่านบอลเยอะกว่าที่ สามร้อยสิบสอง ต่อ สองร้อยสี่สิบเจ็ด ครั้ง มากันที่คู่สุดท้ายของวัน คิกออฟ เวลา สิบเก้า นาฬิกา อุทัยธานี เอฟ ซี ทีมอันดับที่ สิบสาม ของตาราง เปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของเชียงรายยูไนเต็ด ทีมอันดับที่ ห้า ของตาราง เกมนี้เป็นเจ้าบ้านอุทัยที่โหมบุกเข้าใส่ผู้มาเยือนอย่างหนัก แต่น่าเสียดายที่พลาดการได้ประตูไปทั้งหมด จนทำให้ทีมเยือนกวางซงที่มีทีเด็ดที่ขาดจากลูกโต้กลับมาชิงขึ้นนำไปก่อนจากดาวยิงตัวใหม่ของทีมอย่างมิเกลเบียงโกนี่ที่ตามซ้ำจากลูกกระชอกเข้าไป หลังจากนั้นในนาทีที่ แปดสิบสาม เชียงรายทำเกมขึ้นมาแล้วมีล้มลงไปในกรอบเขตโทษถึง สอง จังหวะ ผู้ตัดสินเช็ค วี อาร์ และใช้ดุลยพินิจตัดสินว่าไม่ได้จุดโทษ ทำให้เจ้าบ้านอุทัยรอดตัวไป จากนั้นในช่วงทดเวลาบาดเจ็บในครึ่งเวลาหลัง ริคาโดซานโตสสะบัดเท้ายิงบอลไปโดนบาปกิจพรหมดีล้มลงไปในกรอบเขตโทษ ผู้ตัดสินชี้ไปจุดโทษโดยทันที ก่อนที่จะกลายเป็นบินเนอร์เอริเก้รับหน้าที่สังหารจุดโทษใส่ทีมเก่าไปแบบไม่เหลือ จบเกมอุทัยธานี เอฟ ซี เปิดบ้านเสมอกับเชียงรายยูไนเต็ดไปด้วยสกอร์หนึ่งประตูต่อหนึ่ง ซึ่งหลังจบเกมทางด้านของบิ๊กฮันคุณมิติติยภัยรัตน์ประธานสโมสรของเชียงรายยูไนเต็ดได้โพสต์ เฟซบุ๊ก เดือดเกี่ยวกับการทำหน้าที่ของผู้ตัดสินในเกมนี้ว่าผมเสียใจมากกับการตัดสินแบบนี้ เจตนาการตัดสินมันชัดเจนมาก ผมได้รับคำอธิบายว่าบาปกิจเตะริคาโด แต่หลังจากจบเกมมาเช็คก็เสียใจมากๆ นี่เป็นหนึ่งในเคสที่น่าสนใจในอาทิตย์นี้ และผมคงต้องปกป้องผลประโยชน์ของตัวเอง ขอโทษทุกคนที่ไม่ได้สามคะแนนกลับมา ขอบคุณทุกคนที่ตามมาเชียร์ที่สนาม และขอบคุณแฟนคลับอุทัยธานีทุกคนซึ่งมาดามแป้งคุณนวลพรรณล่ำซำนั้น นายกสมาคมฟุตบอลป้ายแดงของประเทศไทย ก็ตอบรับไปที่เรียบร้อยว่าจะแก้ไขเรื่องการตัดสินของกรรมการแบบเร่งด่วน เรามาดูสแตทในเกมคู่นี้กัน เปอร์เซ็นต์การครองบอลเป็นเจ้าบ้านอุทัยที่ทำได้ดีกว่าที่ หกสิบสองต่อ สามสิบแปดเปอร์เซ็นต์ โอกาสยิงก็ยังเป็นอุทัยที่ทำได้ดีกว่าถึง สี่ เท่าตัวที่ ยี่สิบสอง ครั้งยิงตัวกรอบไป หก ครั้ง ส่วนเชียงรายนั้นยิงไป ห้า ครั้ง ยิงตัวกรอบทั้งหมด สาม ครั้ง ส่วนเตะมุมในเกมนี้เป็นอุทัยที่ได้โอกาสมากกว่าที่ เจ็ดต่อหนึ่ง ครั้ง การฟาวล์ก็เป็นอุทัยที่ฟาวล์มากกว่าที่ สิบเก้าต่อห้า ครั้งแต่ใบเหลืองไปเชียงรายที่โดนมากกว่าที่ ห้าต่อสอง ใบ ส่วนการผ่านบอลไปอุทัยที่ทำได้เหนือกว่าที่ สามร้อยแปดสิบสาม ต่อ สองร้อยสี่สิบเจ็ด ครั้ง เรามาสรุปตารางคะแนนกันจ่าฝูงยังคงเป็นแบงคอกยูไนเต็ดมี สามสิบเจ็ด คะแนน อันดับที่สองเป็นบุรีรัมย์ยูไนเต็ดมี สามสิบสาม คะแนน อันดับที่สามกลายเป็นการท่าเรือ เอฟ ซี มี สามสิบสอง คะแนน อันดับที่สี่เป็น บี จี ปทุมยูไนเต็ดมี สามสิบ คะแนน อันดับที่ห้าเป็นเชียงรายยูไนเต็ดมี ยี่สิบสอง คะแนน มาที่โซนท้ายตาราง ตราด เอฟ ซี อยู่อันดับที่ สิบสี่ มี สิบเจ็ด คะแนน ChonburiFC อยู่อันดับที่ สิบห้า มี สิบสี่ คะแนนและตามมาด้วย พี ที ประจวบ เอฟ ซี ยังคงอยู่อันดับสุดท้ายของตารางมี สิบเอ็ด คะแนน มาที่ดาวซัลโวของศึกไทยลีกหนึ่ง อันดับที่หนึ่ง เป็นทางฝั่งของวูกึนยองจาก พี ที ประจวบ เอฟ ซี และวิลเลียมมอต้าจากแบงคอกยูไนเต็ดที่ทำไป สิบเอ็ด ประตูเท่ากัน ตามมาด้วยแฮมิลตันโซเรสจากการท่าเรือ เอฟ ซี และสุภชัยใจเด็ดจากบุรีรัมย์ยูไนเต็ดที่นำเป็นดาวซัลโวคนไทยณขณะนี้ โดยทำไป สิบ ประตูเท่ากันตามมาด้วยทางด้านของริคาโดซานโตสจากอุทัยธานี เอฟ ซี และเอนจิว่ามาตินจากราชบุรี เอฟ ซี ที่ทำไป เก้า ประตูเท่ากัน มาที่แอสซิสต์ของศึกไทยลีกหนึ่ง อันดับที่หนึ่งเป็นเซนลองกิลจากขอนแก่นยูไนเต็ดทำไป แปด แอสซิสต์ อันดับที่สองมามุดเอสจากแบงคอกยูไนเต็ดและบาลอสทาเดลี่จากการท่าเรือ เอฟ ซี ที่ทำไป หก แอสซิสต์ ตามมาด้วยสารัตอยู่เย็นจาก บี จี ปทุมยูไนเต็ด เวียเทพป้อมพันธ์จากแบงคอกยูไนเต็ด จอมมาโจ้และเนลสันโบริยาจากสุโขทัย เอฟ ซี ที่ทำไปคนละ ห้า แอสซิสต์เท่ากัน มาดูในส่วนของคลีนชีตอันดับที่หนึ่งศิวรักษ์เทศสูงเนินจากบุรีรัมย์ยูไนเต็ดทำไป เก้า คลีนชีตอันดับที่สองปฏิวัติคำไหมจากแบงคอกยูไนเต็ดทำไป แปด คลีนชีตตามด้วยสรนนท์อนุอินทร์จากเชียงรายยูไนเต็ดทำไป ห้า คลีนชีต เรามากันที่ฟุตบอลไทยลีกสองกันบ้าง นัดที่ ยี่สิบสี่ ของฤดูกาลในคู่วันอาทิตย์ นครราชสีมามาสด้า เอฟ ซี เสมอพัทยายูไนเต็ด ศูนย์ประตูต่อศูนย์ ดราก้อนปทุมวันกาญจนบุรี แพ้หนองบัวพิชยะ เอฟ ซี หนึ่งประตูต่อห้า จันทบุรี เอฟ ซี ชนะเกษตรศาสตร์ เอฟ ซี สี่ประตูต่อหนึ่ง นครศรียูไนเต็ดแพ้เชียงใหม่ เอฟ ซี ศูนย์ประตูต่อสอง เชียงใหม่ยูไนเต็ดชนะลำปาง เอฟ ซี สามประตูต่อหนึ่ง สรุปตารางคะแนนในศึกไทยลีกสองประจำคู่วันอาทิตย์ อันดับที่หนึ่งเป็นหนองบัวพิชยะ เอฟ ซี มี ห้าสิบสอง คะแนน อันดับที่สองเป็นนครศรียูไนเต็ดมี สิบเจ็ด คะแนน เท่ากับอันดับที่สามนครราชสีมามาสด้า เอฟ ซี ที่มี สี่สิบเจ็ด คะแนนเท่ากัน แต่ลูกได้เสียนครศรีดีกว่า อันดับที่สี่เป็นเชียงใหม่ เอฟ ซี มี สี่สิบสี่ คะแนน ไล่ลงมาที่โซนท้ายตาราง เกษตรศาสตร์ เอฟ ซี อยู่อันดับที่ สิบหก มี สิบแปด คะแนน ตามด้วยคอสซอมยูไนเต็ดอยู่อันดับที่ สิบเจ็ด มี สิบสี่ คะแนน เท่ากับกระบี่ เอฟ ซี ทีมอันดับสุดท้ายของตาราง แต่ลูกได้เสียคอสซอมยูไนเต็ดดีกว่า มาที่ดาวซัลโวของศึกไทยลีกสอง อันดับที่หนึ่งเป็นเดวิสันจากนครราชสีมามาสด้า เอฟ ซี ทำไป สิบห้า ประตู อันดับที่สองติโยโกชูลาป้าจากระยอง เอฟ ซี ทำไป สิบสาม ประตู อันดับที่สามมี สี่ คนด้วยกัน ประกอบด้วยจูดิแวร์ของพัทยายูไนเต็ด เนลสันดาซินวาของนครศรียูไนเต็ด จาเดลคาปิสซาโนและจูเนียร์ปาติสตาสองนักเตะจากหนองบัวพิชยะ เอฟ ซี ที่ทำไป สิบสอง ประตูเท่ากัน มาสรุปผลในศึกฟุตบอลไทยลีกสามกันบ้าง สัปดาห์นี้มีแข่งขันกันทุกโซน มาเริ่มกันที่โซนกรุงเทพและปริมณฑล วี อาร์ เอ็น เมืองนนท์แพ้สมุทรสาครซิตี้ ศูนย์ประตูต่อหนึ่ง เอ ยู ยู อินเตอร์แบงคอกชนะ ดีไอคอน อาร์ เอส ยู สองประตูต่อหนึ่ง พระแบงคอกชนะจามจุรียูไนเต็ด สองประตูต่อหนึ่ง สรุปตารางคะแนนของศึกฟุตบอลไทยลีกสามโซนกรุงเทพและปริมณฑล อันดับที่หนึ่งเป็นบางกอก เอฟ ซี มี หกสิบ คะแนน ตามด้วยอันดับที่สองมหาวิทยาลัยนอกกรุงเทพมี ห้าสิบสาม คะแนน อันดับที่สามสมุทรสาครซิตี้มี ห้าสิบสอง คะแนน แต่เท่ากับธนบุรียูไนเต็ดอันดับที่สี่ที่มี ห้าสิบสอง คะแนนเท่ากัน แต่ลูกที่เสียสมุทรสาครดีกว่า มาที่ผลการแข่งขันของโซนภาคตะวันออก สอรฟ เอฟ ซี แพ้สายมิตรกบินยูไนเต็ด ศูนย์ประตูต่อหนึ่ง ปลวกแดงยูไนเต็ดแพ้บ้านค่ายยูไนเต็ด ศูนย์ประตูต่อหนึ่ง ฉะเชิงเทราไฮเทคเสมอกองเรือรบ เอฟ ซี ศูนย์ประตูต่อศูนย์ สรุปตารางคะแนนของศึกบอลไทยลีกสามโซนภาคตะวันออก อันดับที่หนึ่งสายมิตรกบินยูไนเต็ดมี สามสิบเจ็ด คะแนน อันดับที่สองบ้านค่ายยูไนเต็ดมี สามสิบหก คะแนน อันดับที่สามเป็นปลวกแดงยูไนเต็ดมี สามสิบสี่ คะแนน เหลือเพียงแค่สามทีมนี้เท่านั้นที่ยังมีลุ้นไปเล่นในรอบแชมเปี้ยนส์ลีกในอีกสองนัดสุดท้าย มาที่ผลการแข่งขันของโซนภาคเหนือ อุตรดิตถ์ศักดิ์สยามแพ้กำแพงเพชร เอฟ ซี ศูนย์ประตูต่อหนึ่ง นอร์เทิร์นนครแม่สอดแพ้พิษณุโลกยูนิตี้ หนึ่งประตูต่อสอง แม่โจ้ยูไนเต็ดชนะสิงห์เชียงรายซิตี้ สองประตูต่อหนึ่ง สรุปตารางคะแนนของศึกบอลไทยลีกสามโซนภาคเหนือ อันดับที่หนึ่งเป็นพิษณุโลกยูนิตี้มี สามสิบเก้า คะแนนคว้าสิทธิ์ไปเล่นในรอบแชมเปี้ยนส์ลีกเป็นที่เรียบร้อยแล้ว อันดับที่สองเป็นแม่โจ้ยูไนเต็ดมี สามสิบสี่ คะแนน อันดับที่สามพิษณุโลก เอฟ ซี มี สามสิบสอง คะแนน อันดับที่สี่เป็นโรงสีแม่ใจธนโชติวัฒน์พะเยามี สามสิบเอ็ด คะแนน มาที่ผลการแข่งขันของโซนภาคอีสาน สุรินทร์โขงชีมูลแพ้นครราชสีมายูไนเต็ด หนึ่งประตูต่อสี่ ขอนแก่น เอฟ ซี เสมอสุรินทร์ซิตี้ ศูนย์ประตูต่อศูนย์ เมืองเลยยูไนเต็ดชนะยโสธร เอฟ ซี ห้าประตูต่อสอง สรุปตารางคะแนนของศึกฟุตบอลไทยลีกสามโซนภาคอีสาน อันดับที่หนึ่งเป็นมหาสารคาม เอส บี ที มี ห้าสิบสาม คะแนน อันดับที่สองเป็นศรีสะเกษยูไนเต็ดมี ห้าสิบสอง คะแนน โดยทั้งมหาสารคาม เอส บี ที และศรีสะเกษยูไนเต็ดเข้าสู่รอบแชมเปี้ยนส์ลีกของศึกไทยลีกสามไปที่เรียบร้อยแล้ว มาที่ผลการแข่งขันของโซนภาคใต้ เอฟ ซี ยะลาเสมอเมืองตรังยูไนเต็ด ศูนย์ประตูต่อศูนย์ สงขลา เอฟ ซี ชนะพัทลุง เอฟ ซี สองประตูต่อหนึ่ง ภูเก็ตอันดามัน เอฟ ซี แพ้ เอฟ ซี สตูล ศูนย์ประตูต่อหนึ่ง สรุปตารางคะแนนของฟุตบอลไทยลีกสามโซนภาคใต้ อันดับที่หนึ่งเป็นสงขลา เอฟ ซี มี ห้าสิบ คะแนน คว้าแชมป์โซนภาคใต้ไปที่เรียบร้อย และคว้าสิทธิ์ไปเล่นในรอบแชมเปี้ยนส์ลีกเป็นที่เรียบร้อยแล้ว อันดับที่สองปัตตานี เอฟ ซี มี สี่สิบสาม คะแนน อันดับที่สามเป็นพัทลุง เอฟ ซี มี สี่สิบสอง คะแนน มาที่ผลการแข่งขันของโซนภาคตะวันตก มหาวิทยาลัยปทุมธานี ชนะหัวหินซิตี้ สามประตูต่อศูนย์ ราชประชาชนะลพบุรีซิตี้ หนึ่งประตูต่อศูนย์ อ่างทอง เอฟ ซี ชนะกาญจนบุรีซิตี้ สามประตูต่อหนึ่ง สรุปตารางคะแนนของฟุตบอลไทยลีกสามโซนภาคตะวันตก อันดับที่หนึ่งเป็นอ่างทอง เอฟ ซี มี สามสิบเจ็ด คะแนน ตามมาด้วยอันดับที่สอง มหาวิทยาลัยปทุมธานีมี สามสิบหก คะแนน อันดับที่สามเป็นราชประชามี สามสิบหก คะแนน และอันดับที่สี่สระบุรียูไนเต็ดมี สามสิบสาม คะแนน และทั้งหมดนี้ก็คือผลฟุตบอลทั่วไทย ทั้งไทยลีกหนึ่ง ไทยลีกสอง และไทยลีกสาม ประจำวันอาทิตย์ที่ สิบเอ็ด กุมภาพันธ์ทุกคู่ทุกสนามนะครับผม ท้ายนี้เพื่อนๆก็ยืนสมัครแพ็กเกจบอลไทย ห้าสิบเก้า บาทต่อเดือน หนึ่งร้อยเก้าสิบเก้า บาทต่อฤดูกาล พร้อมลุ้นรางวัลใหญ่รวมมูลค่ากว่า หนึ่งล้านบาท สมัครและไปร่วมสนุกกับกิจกรรมดีๆนี้ด้วยกันนะครับผม ถ้าเพื่อนๆมีความเห็นอย่างไร ก็พิมพ์มาบอกกันได้ที่ใต้คอมเมนต์ได้เลยนะครับผม ท้ายนี้ก็อย่าลืมฝากกดไลค์ฝากกดติดตามเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับผม สำหรับคลิปนี้ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อน แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าครับผม สวัสดีครับ